สวัสดีครับ สวัสดี FC รถแห่สายจรวดทัวร์ครับ สวัสดีสุผู้สุคนครับ กับบรรยากาศดึกๆครับงานนี้ครับ ผู้ถือกล้องโดยสายใจต่ำนะครับ อาจจะเอียงขางเนี่ยมาตรงเนี่ยครับ คนไทย
กลับไปเลย
คนไทยคือสาธิตนะครับเด้อสาธิต ถือกล้องมาเลย
เราว่า
นะ
มีแต่คน
ขอเสียงเนี่ย
สุเทียมีแต่ไทยแล้วมื้อนี้เราไทยเองเลยมื้อนี้
เอ้าก็เสือเขาถ่ายในสาธิตเนี่ย มันนี่ใส่สาธิตไทยเลย
วันนี้สาธิต วันนี้สาธิต
ย่ำได้กันไม่ถึงกูไทยให้เนาะ ใส่มันไทยเลยตอนนี้สาธิตถ่ายทำอยู่นะครับ
ถ่ายเสียเองครับวันนี้
สาธิตถือกล่องนะครับเด้ออาจจะสั้นนิดหน่อยขอไปหลายเลยครับเด้อปกติไทยสาธิต
เออ
แม่นว่าสาธิต
ครับ
ขอเสียงสาธิตหน่อย สาธิตถือกล้องจริงไหม
จริงครับนี่
โอเค
จริงๆเลย
อะ มาเลยครับผม สองคนแทนสายจอดทัวร์ครับ มาฝากผลงานเพลงอีกหนึ่งวันเพลงที่ผมชื่นชอบนะครับผมให้ อายเล่านะครับเนาะ อยากให้อายเล่าห้องเพลงให้ฟังนะเพลงนี้สมัยเป็นวัยรุ่นครับ ของ ไพ่ก็
สายันนิรันดร
สายันแน่นอน
ครับผม
รองเท้าหน้าห้องนะครับ
รองเท้าหน้าห้องครับผม
เพลงนี้ครับ
ถ้าไม่ได้ก็ขอโทษนะครับ
ผมมากับบังคับให้ร้องเลย ผมมาแข่งกับรองเท้าหน้าห้องเกือบสองกิ่ง
ครับเกือบสองกิ่งครับผม
เกือบสองกิ่ง
นักร้องร้องได้แต่ว่ามือกีตาร์กำขวดบ่ถือแล้วครับหลายเป๊กแล้ว
ฮะ ครับผม โอ้ไรให้เจ็บคอพี่น้องครับมาฟังกันเลยนะครับ ช่วย
ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้แปลกใจอะไรกันนี้หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย หรือใครกันเล่า ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าเธอสวมหุ่นเท่าไร เสียงร้องอย่า จะมาจากข้างใน แต่ฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้องนอน ใส่กลอนคุยกันสำลานเต็มที่ ห้องเช่าห้องนี้พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิดประตูลงก่อนเขาคงนอนทับรอยพี่ชาย หรือใครกันเล่า ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ แค่รู้เบอร์ก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่าไร ยินเสียงร้องอย่า จะจ้ามาจากข้างใน แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้อง นอน วักสองว่าไปแล้วครับ
อ่ะ ครับพี่น้องปองไฟสุภูสุคนครับ FC ไม่ว่าจะเป็น FC ช่องนั้นแหน่ FC สุภูสาธิตแต่ตำนะครับเนาะ
มันก ดหาเนื้อบ่ได้เดี๋ยวมัน
ครับผม
ฝากไว้ครับนะครับน้ำเสียงสดๆนะครับ จากนักร้องหลงค่ายนะครับ ชัยณรงค์
เดชณรงค์ครับหนึ่งเดชณรงค์ครับ
เดชณรงค์ หนึ่งเดชณรงค์ครับ
เดชณรงค์ครับ
จากนักร้องหลงค่ายหนึ่งเดชณรงค์นะครับผมฝากไว้ อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับ
ครับ ออดิชั่นค่ายกกแตก
ออดิชั่น
ค่ายกกแตกเรคคอร์ดในห้างนั่งเบิ่งอยู่ครับในห้างนั่งเบิ่งอยู่ ในห้าง
แล้วถ้าเทสผ่านวะ
บ้านอะ
โอ้เสียงไหนเนาะมาก
เตียงเตียง
เสียงมันเขาท่าเนาะ
เตียงไม่ดีเลย
เพลงนี้มันประมาณ จักปีฮะ20 กว่าปีเลย
22 22แล้ว
20 กว่าปีนะเพลงนี้ครับ
มวน
รองเท้าหน้าห้องเนี่ย
เนี่ย
นี่
บ่คันบ่อ่านนี่มัน
เติมเสือเพื่องอยู่เลย
คันเฮาบ่เบิ่งเนื้อเนี่ยมันสิสามารถที่แบบว่าเฮาสิเปล่งเสียงออกได้ไหมแล้วบ่ได้กั้นใจฮ้องได้แบบว่าเฮาหายใจได้บ่
มาทาน บ่ว่ากันบ่ว่ากัน
ครับ
ครับค่อยๆฝึก
มันเพลงมันเก่าแล้ว
แต่ว่าเฮาเบิ่งอันนี้มันครับมันโดนแล้วบ่นี่คือ
มันเก่าแล้ว
ผมก็บ่โอ้บ่ได้
มันเป็นเพลงอมตะดิ
ครับผม
รองเท้าหน้าห้องเนาะ
ครับ
นักร้องยังห้องบ่ถึกมือกีตาร์กำขวานบ่ถึกแล้วได้หลายเทคแล้ว
มัก
บัดนี้ผมก็เลยแบบพยายามแบบออกแบบว่าผมเลยดึงอันนี้ออกจากหน้าเจ้าของอะนะ
แต่ เออ
อืมครับค่อยฝึกฝึกฝึก
ดึงอันนี้ออก บ่ซั่นมันก็ คล้ายๆแบบว่า ผมใส่เสียงบ่ได้นะ
อืม
ผมสิใส่เสียงบ่ได้ เพราะว่าผมเปล่งเสียงออกคือเสียงออกจากปอดบ่ได้ เพราะว่าสิว่าผมสิงุ้มตั้งแต่นี้อย่างเดียว
อ่ะ ฝากไว้หนึ่งคนนะครับ
ครับผม
อยู่ในทีมงานชายคาของ จอนนี่มิวสิกนะครับจอนนี่มือปราบของเรานะครับมาเห็นงาน
มือกีตาร์บ่ครับ มือกีตาร์ของผม
เห็นงานนั้นลูกพี่มอบไหม ให้เห็นทั้งแนวทุกคนนี่
ก็คือลูกพี่เพิ่นก็ คือการเฮ็ดงานทั่วไปแหละครับ
เป็นจังเล็ด
ทุกอย่างแล้วก็ขับรถ แล้วก็เฮ็ดงาน
ขับรถตู้ได้เนาะ
ครับผมขับรถตู้ซึ่งขับรถที่ว่าเพิ่นพาไปใช้ก็คือ
รถสุกอะครับ
พาเพิ่นไปบ่ซุอย่างเลยครับ
ว่าเพิ่นขับรถตู้เลยมันจะเป็นมือขวาเลยนะให้เป็นมือขวาเลยนะ
เพราะว่าก็ไปทุกอย่างแหละครับที่เพิ่นบอก ครับเพราะว่ายามเพิ่นบอกเอารถตู้ออกก็เอารถตู้ออกเพิ่นบอกเอา
รถ รถสุก
รถ
รถสุกออกเอา
ว่าถ้าเพิ่นบอกนะครับ
รถสุกก็ออกเรื่อยเยอะรถสุก
รถซุกออกอะไรอยู่
คือบ่เกี่ยงงานนะครับเพิ่นบอกแนวใดก็คือเฮ็ดแนวนั้นนะครับ
โอเคครับสุดยอดสุดยอด
ครับ
แต่ว่ารถ
ครับผมครับ
แต่ว่ารถสุกนี่ออกดูขนาดนี้ หนึ่งรถสุก
แล้วเป็นขับรถเก่งอยู่ขับรถได้เนาะ
ครับ
ครับผม
มีใบขับขี่ มีหยังเรียบร้อย
ใบขับขี่ต้อง ก็เอาไปเอาอยู่ขนส่งคือเก่าครับ เพราะว่าถูกจับเป่าแอลกอฮอล์อยู่อุบล
เออเป็นหยังบ่เป็นหยังคือก็ลูกพี่เขาบูอย่างเดียว
ครับเพราะว่ามัน <laughs> ครับต้องกลับขึ้นไปเอา
ไม่กะ เออ
ครับ
แต่ครับ รถตู้ยังไปสอมเธอสองนะ
ครับ
อืมเคยถูกจับใบขับขี่บ่
เออ
นี่เด้ที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
ผม
เพิ่งไอ้รายงานตัวเสร็จวันไอ้วันที่ตอนไหนวันที่ 1 ธันวาที่ผ่านมา
เอาไปรายงานที่ยัง
ก็คือว่าเพราะว่าในรอบเลยครับเพราะว่าเขาเป่าแอลกอฮอล์นี่เวลาที่เขาเจ้าจับ
โอ้เมาแล้วครับ
ครับเมาแล้วครับ <laughs> เอาให้ดูดีจักหน่อยจราจรทางบก
ไอ้จัด
กฎหมายจราจรทางบกครับ
แต่ว่าผมก็เคยดิไอ้
เออ
ปีใหม่พอดีไหมครับปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
อืม
เพราะว่าผมกลับมาจากกรุงเทพวันที่
เออ
1วันที่ 2ผมก็ถูกจับ
เออ
ผมก็เคยถือเด้ไอ้เป่าแอลกอฮอล์แต่ผมไว้ตัวทัน
แม่น
เออ
ช่วงขณะที่เขาเป่าแล้วเขาเตรียมจับดำเนินคดีนะมีรถซ้นกัน
เออ เออ
โอ้ยผมได้จังหวะนั้นผมก็ลอยรถเมียบ้านนอนเซ้ยเลย
โอ้แต่ว่าเราก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยครับว่าตำรวจม่วง30เพิ่นก็ดีดี
เออ อ๋อ
ครับเพิ่นก็ดีเพราะว่าถูกจับอยู่ม่วง30
อ้าวอยู่จังหวัดไหนคนจังหวัดไหน
ผมเป็นคน จังหวัดมหาสารคามครับอำเภอเชียงยืน
เนี่ยคือมาจับอยู่ม30อุบลซั่น
ก็คือว่าแต่ก่อนผมมีรถส่วนตัวนะครับผมก็ รถรีโวก็มาขายเป็นน้อย
ที่แตกเราเมา
ครับ
จะไปเที่ยวคาราโอเกะ
แมนครับเที่ยวออกมาแล้วครับเที่ยวออกมาแล้ว
ไหล เมาและไหลมันซะ
5 ทุ่ม ครับ5 ทุ่มครับ
เออสิไปหาต่อ
5 ทุ่มออกมาถึงเปาเกินฮอด320
โอ้320
แมนครับหนัก่ที่คือว่าหลายที่สุดในนั้นเลยครับ
นี จุดไฟติดมาได้หนึ่ง
ครับหลายที่สุดในที่ว่าที่ไปน้ำกันเลย
โอเคโอเค
เพราะว่าอยู่ในนั้นมีแต่คนถึกเป่ามาแล้วครับเบิดมันบ่
เออเออเออ
ครับ
เอาฝากไว้เลยครับ
ครับผมโอ้ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อหนึ่งเดชณรงค์ครับ
หนึ่งณรงค์ชัยบ่ หนึ่งณรงค์
หนึ่งเดชณรงค์คนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามผิด
โอ้ยจำชื่อ
โอ้คนละ
พลาดพลางประการใดแนวใดกะ
บอกอยู่นี่จื้อได้แล้วนี่
ขอตรวจขออภัยด้วยครับเด้อ ครับผมขอบคุณครับ
ฝากไว้เลยครับ หมอลำสารคามนี่มันจะหมอลำเลย แม่นบ่
ครับกับมีไอ้สอนสินชัยไอ้ออดสอนสินชัยเดือนเพ็ญอำนวยพร
หมอลำ เอา ถามไหมครับ สารคามนี่ มีนักร้องมีหมอลำหมู่ขนาดไหนดังๆเนี่ย
กะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
แม่นอยู่สารคามดิ
ครับผม
นุ่มโจยนะ
แมนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงห่างจากบ้านผมอยู่12 กิโล ครับบ้านนุ่มโจบ้าน มีแหลม
อืม
มันเป็นบ่
<laughs> แมนครับผม
เดี๋ยวบอก
เพิ่นอยู่อำเภอโกสุมเพิ่นอยู่อำเภอเชียงยืน
ว่าสิเดี๋ยวลูกพี่สาธิตจะพาไปฝากนุ่มโจให้
เนี่ย
ขึ้นเวทีสามารถเพลงใหม่ดิ
ไอ้มือก่อนหน้าไอ้โจมา
หมอลำไม่ดิหมอลำไม่ดิ
มือไอ้โจมานี่จะมาไป
ยัง
ไอ้โจมานี่ได้ก่อนหน้านี้บาง
ยัง นุ่มโจนี่ก็
อันนี้ ได้เป็นพระเอกมาแล้วได้นี่
ขึ้นเวทีสามารถเพลงนี่
ล้ำก่อนไดล้ำให้ไอ้หนึ่งฟังจากก่อนในมือนั้นล้ำก่อนไดไอ้
สองกอนลวดมัน
เอาจังหน่อย
คนลุกแบบลุกบึ้นเลยนะ
หลุ่นน้ำเตีย
โมแมนขี้เกียจแลนพันพวก ขี้เกียจมาเจ้าลุกมือแซวเลย
เดี๋ยวบอกเลยว่าฟังเสียงสายลมตองอย่าสบายเด้อ
เออ โมแมน
คนละก่อน
โอ้แล้วเนาะ
อันนี้เพลงของไอ้มนต์แคนเรา
จับจูดครับผมจะบอกเลยครับว่า ตอนนั้นน่ะที่ขึ้นสาวน้อยเพชรแพงครับ
มัน
ไม่มีสคริปต์นะครับไม่มีซ้อมนะครับสดๆโดนสดๆเลยครับเด้อนุ่มโจกว่าขึ้นสดๆเลย
อืม
ไม่มีเตรียมครับไม่มีอะไรครับคือทีมตลกของสาวน้อยเพชรแพงนี่ มืออาชีพสุดๆครับพี่น้องครับ ไม่มีเตรียมกันนะครับ สาธิตขึ้นเวทีไปเนี่ยก็คือใส่กันสดๆเลย เล่นกันสดๆเลยครับ นุ่มโจบอกใส่สดๆเลยมันจังธรรมศาสตร์โอ้สุดยอดดีเหมือนนั้น เข้ากันมับเลยจนว่าให้สาธิตไปอยู่กับนุ่มโจว่าจะไปบ่ได้
หมอลำอยู่สนามบินใน
ไปบ่ได้ครับ
ตัวนี้ก็ลำหมอลำ
ไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้
เสียดายเด้บ่ได้ไปนำเนาะ
ใส่กันนะม่วนโอ้คนถามเขาเบิ่ง4-5 ล้านมาเลย
อืมคลิปนั้นนะ
ในเพจสาวน้อยเพชรเพลงคนเบิ่งหลายแฮง
แต่ว่ารัตนศิลป์ก็โอ้แต่ว่าหลายปีแล้วรัตนศิลป์จักปี มี ตั้งแต่ไปนำมัน หมอลำบุญสู้แต่ก่อนเพิ่นสิ
อืม
เพิ่นก็อาจสิจื่อบ่ได้นะแต่กี้ไปเป็นคนไหว้เป็นนักเต้นให้เพิ่น
อืม
นะ
กับหมอลำบุญสู้แต่ก่อน
ฝากไว้ครับ
เอาครับผม
ของรัตน ครับผม
เดี๋ยวสิซ้อมดีๆกว่านี้อันนี้บ่ได้ซ้อมกันนั่งเล่นนำกันกับ
เออ ใส่สดๆเลยครับมองให้เรียนก็เรียนเลยเลยครับ
เฮ็ดแนวกินแล้วครับ
นักดนตรีก็เรียนมาเลยว่าก็เรียนแบบสดๆเทือนเปิดใส่กันสดๆครับ
ครับ
ฝากพี่
สายตาก็บ่ค่อยดีครับเบิ่งบ่ค่อยเห็น
นะ
ซุมื้อนี้ระยะ 2-3 กิโลนี่เหลียวบ่เห็นแล้วซุมื้อนี้ เหลียวบ่ค่อยเห็นปานใด
อวดอวดอวด อวดทำไมกันนะฝากไว้เลยนะครับผม
ครับผมขอขอบคุณเสียหลายๆครับ
เออ เออ
ครับผมที่ว่า คือถ้าบางเทื่อคันออกอากาศไปก็ บางเทื่อผมก็อาจสิได้อยู่หน้ากล้องเนาะ
เออ
แต่ว่าผมผัดเป็น
เนี่ยก็ส่งซิกแต่แล้วแหละหลับตานิดส่งซิก
บ่ครับอันนี้มันเป็นติดนิสัยแต่ใดเท่าใด
นะ เดี๋ยว
ครับมันเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าคือผมเป็นคนตาเยี่ยมหมดมาตั้งแต่อายุ 3 ขวบพุ่นล่ะ
อืม อืม
เพราะว่าก็ไล่มาแล้วก็ครับ
นะครับ คัน เพิ่นร้องเพลงม่วนนะครับคอมเมนต์เลข4ครับ
นี่
คันบ่ม่วนคอมเมนต์เลข0สำนี้ละนะครับเนาะ
เดี๋ยวสิมาลองให้ฟังไหมมื้ออื่นมื้อฮื้อ
ฝากไว้ด้วย ถ้าเลข 4หายก็เลข0
อ่า
เดี๋ยวคลิปหน้าไม่ครับ
อ่า
เอาล่ำเรื่องเลยครับล่ำเรื่องครับ
เออโอ้มักผมมักลำอยู่เด้
เออ
นำบ่ได้
เดี๋ยวผมสิเป็นตัวโกงเด้ให้เจ้า
มันต้อง
บักทอง มึงสิกินหรือบ่กิน
ผมสิยกแล้วล่ะครับ
คันบ่กินกูสิขามึงอย่างนี้
มันบ่ได้ โอ้ยคนหลาย
นะครับต่อไปเจอนะครับกองกันหน่อยครับแม่ครับรับเรื่องต่อก่อนจากทีมงานนะครับหลังฟ้าห้อยนะครับ ไผแสดงเป็นพระเอกไผตัวโกงครับขอติดตามนะครับนะ
ขอท้าได้เนาะเฮา
ครับผมขอติดตามด้วยนะครับติดตามด้วยนะคร
สวัสัดีคร
บ
สวัสดีครับ
ับ
ครับผม